สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีที่ดินสวยๆ ราคากันเองมานำเสนอ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสวง อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรีนะคะ อยู่บนถนนเส้นหนองแคบ้านนาสุวรรณสอน เข้าซอยวัดหนองตะบุญเพียง สี่จุดสอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ มีชุมชนป่าปลายไม่แออัดค่ะ ติดถนนลาดยาง มีถนนสาธารณะกว้าง แปด เมตร ผ่านหน้าแปลงที่ดินนะคะ อีกทั้งยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยค่ะ ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงแล้วนะคะ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จพร้อมโอนค่ะโฉนดแบ่งแล้วทุกแปลงนะคะ ฟรีค่าโอนบวกภาษีทั้งหมดค่ะ ราคาแปลงที่ หก นะคะ ขนาด หนึ่ง ไร่ ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาแปลงที่ เจ็ด นะคะ ขนาด สาม งาน ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นัดดูที่ได้ทุกวันนะคะ รบกวนนัดล่วงหน้า สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ สอบถามเพิ่มเติมหรือนัดพาดูที่ได้เลยค่ะ